ขัดน้อย เรียบร้อย แห้งแล้ว ล้างน้ำเปล่าเฉยๆ นิดหน่อย ร้อนเร็วดีจัง น้ำแล้ว ใจได้เลย หมูย่างหั่นบางๆ อันนี้มันแห้ง อันนี้มันแห้งอยู่นะ ทำให้น้ำขลุกขลิกหน่อย เติมน้ำ เติมน้ำ ถุงเก่าพริกนี่แหละ น้ำในจาน อย่าให้ค้าง อย่าให้เหลือ หมูมันแห้งอะ เลยต้องทำวิธีนี้ หมูมันแห้งมันแข็งไปหน่อย ให้หมูมันกินน้ำอมน้ำนิดหน่อย ดูสิว่าจะใช้ได้ไหม ถั่วก็จะสุก พอสุกแล้วค่อยปรุง จะไม่เติมเค็มนะจ๊ะ น้ำมันหอย น้ำตาล พอแล้ว ว่าหมูมีรสชาติแล้ว กินแล้วเค็ม เค็มแล้ว เค็มแบบเค็มซอสอะ กินกับไข่ดาวน้ำ ทีแรกว่าจะทำน้ำตก มันแห้งไป เครื่องมันยังไม่ครบ เลยอ่ะผัดกะเพราดีกว่า กะเพราออกดอกละ ออกดอกอีก จัดการเลย ถั่วแครอท เอาให้นิ่ม อันนี้ถั่วหลังบ้าน ได้มา2เส้น วันก่อนเส้นหนึ่ง เอาใส่ตู้เย็นไว้ วันนี้เก็บอีกเส้นหนึ่ง เล็กเล็กกว่า เดี๋ยวมีเส้นเล็กเส้นใหญ่ <coughs> กะเพราก็หลังบ้านเด็ดเรียบร้อย ออกดอกดีนะ ใช้ได้ มันหอย พอละเนี่ยรสจัด น้ำตาล ตกมันนัวหน่อย หมูก็จะฉ่ำๆน้ำหน่อย จะไม่ค่อยแห้ง จะนิ่ม กะเพราหมูย่างเตาหม้ออบ สีไม่สวยใช่ไหมอยากได้เข้มหน่อย ซีอิ๊วดำหวาน น้อย <coughs> ทุกทีเลย อ้าว <coughs> จ้ะทางบ้านจ้ะ ดอกดอกทั้งนั้นเลย ดอกนี้นะ นี่ง่ายๆเร็วๆนี่แหละ อย่าให้เสียของ มันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกหรอก เอาแก้ตามสถานการณ์ ของเรามีแบบไหน ผ่อนสั้นผ่อนยาว <coughs> กะเพรา <coughs> ไอกันทั้งบ้านแล้ว โอ้ยชนหิวมากเลย ชวนหิวมาก กะเพราเนาะกะเพรา จ้ะ จ้ะ ได้แล้ว กะเพราหมูย่าง หมูย่างหม้ออบ <coughs> อร่อยอร่อยฉุน โอ้ย ไม่ต้องเค็มมากอะกะเพราเผ็ด อันเนี้ยดูอะเผ็ด เพราะว่าฉุนมากเอาฟังดู อร่อยอร่อยไข่ดาว